ดอกไฟเออร์วีดจ้ะนี่ ต้นอ่อนกินได้ ดอกกินได้ เม็ดก็กินได้จ้ะถ้าเรา ไม่ได้เก็บต้นที่มัน อ่อนอยู่เราก็รอเก็บดอกเนาะทำสลัด ถ้าเราไม่ได้เก็บดอกเราก็รอเก็บเม็ดจ้ะเม็ดเอาไปโรยใน ไอ ช็อกโกแลตโรยในเอ่ม อาหารโรยในสลัดเราได้เนาะจ้ะเนาะนี่ ดอกก็ทำสลัดได้จ้ะ เดี๋ยวให้ดูดอกมันจ้ะนี่ บานสองดอกไปเลย โอ้นู่นตรงนู้นบานหลายดอกอยู่ หลายอยู่จ้ะ หลายอยู่ เยอะแยะเลยตอนแรกคิดว่านิดเดียวหนุนหนุนหนุนข้างในหนุนเต็มเลย <laughs> มองแต่ข้างนอกฉันก่อน <laughs> เดี๋ยวให้ดูดอกมันนี่ ตำแยจะหล่นเอาได้เนาะเทีย ถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายไม่ได้ <laughs> สวยสวยสวยกำลังออกเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย นะ นะ เอาไว้สวยเนาะ เอาไว้สวยปะ ดอกไฟอวีดจ้าทำสลัดได้